นิสสัน Kicks วันนี้ส่วนลดพิเศษสูงสุดถึง หนึ่งแสนสามหมื่น บาท สวัสดีครับพบกับเซลตั้มครับเซลตั้มอยู่กับนิสสัน Kicks e-Power นะครับรุ่นนี้ก็คือจะเป็นรถขับเคลื่อนด้วยพลังงานไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับโดยใช้เครื่องยนต์ในการปั่นไฟชาร์จแบตให้นะครับ ท่านใดที่สนใจออกรถตอนนี้นะครับเซลตั้มมีโปรโมชั่นพิเศษนะครับอย่างแรกก็คือเลือกรับส่วนลดสูงสุดถึง หนึ่งแสนสามหมื่น บาทนะครับก็คือเรามีส่วนลดให้ หนึ่งแสน บาทนะและท่านใดที่เป็นลูกค้าเก่าของนิสสันนะครับลดรับส่วนลดเพิ่มเติมอีก สองหมื่น บาทนะครับรวมถึงท่านใดที่เป็นราชการนะครับก็รับส่วนลดเพิ่มเติมอีก หนึ่งหมื่น บาทนะครับรวมไปเสร็จแล้วนะครับส่วนลดสูงสุดจะอยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่น บาทนะครับหรือท่านใดนะครับสนใจในเรื่องของตัวดอกเบี้ยนะครับโปรโมชั่นตัวนี้มีดอกเบี้ยเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับจะได้รับส่วนลดและดอกเบี้ยพิเศษไปด้วยนะ และท่านใดที่ต้องการดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับลูกค้าเลือกรับได้นะครับดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นานถึง หกสิบ เดือนนะครับรวมถึงยังได้สิทธิ์ลูกค้าเก่าอีก สองหมื่น และลูกค้าที่เป็นราชการก็ได้เพิ่มอีก หนึ่งหมื่น บาทด้วยนะครับเรามีแพ็กเกจ safe safe นะครับฟรีค่าบำรุงรักษาให้นานถึง ห้า ปีเลยนะครับคือท่านมาเช็คระยะนะครับภายใน ห้า ปีหรือ หนึ่งแสน โลนะครับ ท่านไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆเลยนะครับรวมถึงค่าน้ำมันเครื่องค่าของเหลวต่างๆนะครับเราจะฟรีให้หมดนะถ้าท่านใดสนใจก็ติดต่อเซลตั้มมาได้เลยครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ